ในวันนี้ก็ต้องดีใจนะคะดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสต้อนรับและคิดว่าในโอกาสต่อไปนะคะ ก็คงจะได้ต้อนรับคณะอีกนะคะ มาดูวันนี้กับมาดูวันข้างหน้าจะเปลี่ยนไปไหมนะคะ แล้วเห็นน้องๆบอกว่า เอ๊ะทำไมไม่มีที่พักให้กับเราด้วย คือถ้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะมาทำในแคมป์ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะมีที่พัก คือก็ที่จริงต่อไปในการที่เขาจะทำที่พักรีสอร์ทอะไรก็น่าจะมีอ่าทางลาดคนพิการ
ครับคือการออกแบบนะครับเริ่มจากการออกแบบนะครับ
การเป็นการออกแบบ ค่ะ
ก็เผื่อพวกเราด้วยเผื่อ
เผื่อเผื่อด้วยค่ะ เห็นดีด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับก็มันมันสามารถใช้ได้
แม้แต่ที่บ้านก็ นี่เองนั้นแม้แต่ที่บ้านก็ต้องทำรองรับไว้แล้วค่ะ ค่ะ จริง ๆ นะทางลาดนะคะ จริง ๆ อ่าคือถ้าถ้าทำใหม่ก็ทำไว้เลยทำไว้เลยนะคะ เพราะว่าต่อไปนี่เราก็จะสะดวกในการที่อ่า ทำทำเดินเดินเดินไม่สะดวกเราก็สามารถที่จะใช้วีลแชร์ได้นะคะ